วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาพบกับคุณปู่ผู้ทรงตำนานอิทธิพลอันเลอค่าคันนี้นะทุกคน คันนี้ก็คือรถไถฟอร์ด ห้าพัน ที หนึ่ง นะทุกคนของเราวันนี้ก็อยู่ที่ไร่ลมเหนือเหมือนเดิมวันนี้พิเศษยังไงพิเศษมากๆเลยที่เป็นรถไถฟอร์ดยกสูงนะทุกคนนะ
แต่วัน
ยกสูงจริงๆ ยกสูงประมาณสักสองเมตรนะทุกคนคันนี้เราได้ลงคลิปไปแล้วก็มีคนสนใจอย่างมากเลยเข้ามาทักมาถามกันหลายคนเลยนะว่าอยากจะทำหรือทำที่ไหนอะไรยังไงเราก็อยากจะบอกว่าฟอร์ดยกสูงคันนี้น่ะเขาทำมาตั้งนานแล้วนะทุกคนเป็นอุปกรณ์เก่าแก่ของไร่ลมเหนือเขาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะทุกคนนะมาคอมเมนต์บอกเราเหมือนกันว่าเมื่อ
ก็มีคน
สามสิบสี่สิบ ปีก่อนนู้นแถวชลบุรีเขาก็รับทำกันเยอะเลยก็มีคนไปทำกันก็หลายเจ้าอยู่นะทุกคนแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้รับผลิตแล้วเนาะแบบนี้แล้วก็รู้กันเลยนะทุกคนว่าเป็นฝีมือการออกแบบของวิศวกรคนไทยเหมือนเดิมนะทุกคนนี่ต่างชาติเขาทำมายังไงแต่เราก็จะมาดัดแปลงให้มันเข้ากับหน้างานของเราเนาะทุกคนนะฟอร์ดยกสูงคันนี้ของไร่ลมเหนือเขาทำมาเพื่อเวลาจัดการงานเการ่องอ้อยแล้วก็ฝังปุ๋ยกับสำหรับแปลงอ้อยที่อายุประมาณสักสามเดือนสี่เดือนอะไรแบบนี้นะทุกคนที่สูงประมาณถ้าเป็นคนอื่นเราไม่รู้เท่าไหร่แต่เราก็ไปยืนเทียบแล้วก็ประมาณอ้อยประมาณแค่ไหล่เรานะทุกคนแค่คอเรานั่นแหละก็แต่รถคันนี้เขาก็ลงแปลงได้อย่างสบายนะทุกคนเห็นไหมว่าออกแบบมาอย่างเท่เลยนะทุกคนนี่คานหน้าแบบยืนอย่างสูงส่งสง่าผ่าเผยนะทุกคนนะแล้วก็รู้สึกว่าล้อหลังจะเป็นยางหน้าแคบนะทุกคนนะไม่ใช่ยางรถไถธรรมดาทั่วไปยางหน้าแคบเนี่ยที่ต่างประเทศอ่ะเขาก็จะมีนะทุกคนเขาจะผลิตขึ้นมาเพราะว่าที่ต่างประเทศเขาก็จะมีการจัดการงานในแปลงแบบนี้เหมือนเราเช่นกันแล้วก็จะมีคำถามอีกว่าขับยากไหมนะทุกคนเราก็บอกไว้ตรงนี้เลยว่าสำหรับเรามันยากมากเลยนะทุกคนถามว่าเคยคว่ำไหมพี่เขาบอกว่าก็เคยนะทุกคนนะเวลาที่เราเอ่อใช้ในหน้างานที่แบบว่าเป็นดินนิ่มๆนะทุกคนนะหรือว่าเป็นดินที่แบบเป็นหล่มนะทุกคนมันลำบากมากเลยเพราะว่ามันจะยุบอ่ะนะทุกคนนะแล้วมันก็จะเป๋ด้วยอ่ะแต่เราแอบเห็นเทคนิคของพี่เขานะทุกคนตรงไหนที่เป็นดินแฉะๆพี่เขาก็จะใช้วิธีการถอยหลังเข้าเอานะทุกคนมันก็จะลำบากน้อยหน่อยแต่ว่ามันก็ยากตรงที่เราจะมองหลังไม่เห็นนะทุกเขาก็ไม่มีตาหลังกันนะนะแต่ว่าอันนี้ก็อาศัยความชำนาญนะทุกคนฝีมือของพี่เขาก็ไม่ใช่ธรรมดานี่ก็หนึ่งในตองอูเหมือนกันนะทุกคนนะเป็นมือขับรถไถของไร่ลมเหนือเขาคนนี้แหละเดี๋ยวยังไงคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
พอรู้แบบ คน